สวัสดีครับวันนี้รายการบ้านป้ายแดงเรามาบุกกันถึงงานรับสร้างบ้านและวัสดุ Expo นะครับซึ่งมีตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะครับและผมก็ไปสะดุดกับสโลแกนของสตรองแลนด์นะครับที่ว่าเราไม่ใช่แค่รับสร้างบ้านแต่เราสร้างครั้งหนึ่งในชีวิตอ่าอย่างนี้ต้องแวะไปดูหน่อยแล้ว ติดตามภารกิจที่ไม่รู้จะเสร็จสิ้นเมื่อไหร่และไม่รู้จะเป็นจริงได้หรือไม่ในรายการของใครๆที่อยากมีบ้านสักหลังในชีวิตจากบ้านหลังเก่าที่ถูกทิ้งร้างในต่างจังหวัดหลังนี้ผมจะพาคุณไปปรึกษาสถาปนิกและเริ่มออกแบบจากความว่างเปล่าบอกเล่าทุกไอเดียความฝันจนกว่าวันนั้นจะกลายเป็นจริงในรายการบ้านป้ายแดง ก่อนอื่นนะครับสำหรับใครที่อยากมาดูงานนี้ด้วยตัวเองนะครับก็มาได้เลยที่ Impact เมืองทองธานีนะครับฮแปดจะมีตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สี่ ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะครับเอาละครับเรามาหาไอเดียสร้างบ้านกันที่สตรองแลนด์กันดีกว่า
ดีเลยยินดีครับ
อ่าฮะตอนนี้เราอยู่ที่บริษัทศูนย์รับสร้างบ้านโคราชนะครับ แล้วก็พื้นที่ให้บริการที่ไหนบ้างนะฮะ
อ่าเราให้บริการในอ่าจังหวัดนะครับโคราชชัยภูมิบุรีรัมย์ครับผม
อืมอ๋อโอเคครับผมขอดูแบบบ้านหน่อยมีอะไรบ้าง
อ่าได้เลยครับ ในแบบบ้านของเรานะครับก็จะมีประอ่าห้าสไตล์นะครับเริ่มจากที่แบบคลาสสิกก่อนนะครับ
อืม อืม
ตัวคลาสสิกตรงนี้เนาะอ่าตัวนี้จะเป็นฟังก์ชันภายในนะครับพี่
ครับผม
อ่าตัวนี้เป็นแบบบ้านสไตล์คลาสสิกครับเป็น เอส ที ซี เอส หนึ่งจุดศูนย์หนึ่งนะครับ
อืม
ก็พื้นที่ใช้สอยหนึ่งร้อยสามสิบแปดตารางเมตรเนาะ
อ๋อครับผม
สามห้องนอนสองห้องน้ำครับขนาดที่ที่ดินจะตรงมีนะครับก็คือหกสิบหกตารางเมตร
อืม ครับผม
ครับประมาณนี้
ผมสนใจตรงนี้ตรงราคาเนี่ย <laughs> อืม
ราคา อ่าราคาอยู่เพียงแค่สองล้านสี่แสนห้าหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้น
อืม อืมครับผม
อันนี้เป็นแบบบ้านแบบแรกเนาะสไตล์คลาสสิกแบบแรก
ครับผม
อันนี้จะเป็นแบบที่สองครับอ่า
อืม ครับผม
แบบที่สองเนี่ยก็จะเป็นคลาสสิกเลยคลาสสิกแบบว่าใสๆเนาะสไตล์อังกฤษ
อืม อืมครับผม
ตัวนี้นะครับก็จะเป็นพื้นที่ใช้สอย เก้าสิบเจ็ด ตารางเมตรนะครับ
ครับผม
ตัวนี้จะเป็นขนาดนะครับสามห้องนอนสองห้องน้ำครับ ที่ดินมีแค่ ห้าสิบเก้า ตารางวาครับก็สามารถสร้างสร้างได้แล้ว
อืม
แต่ว่าขนาดความกว้างความลึกนะครับก็ต้องตามนี้เนาะ กว้างอย่างน้อยนะครับ
ครับผม
สิบสามนะครับ
อืมครับผม
แล้วก็ลึกอย่างน้อย สิบแปด เมตรนะครับ
ครับผม อืม
ถึงจะสามารถลงบ้านภายในได้
อืม
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะลูกค้าสามารถปรับได้ครับ ปรับเปลี่ยนฟังก์ชันภายในเองได้เลย
ครับผม อืม
นะครับ
โอเคครับขอแนะนำตัวอื่นไปด้วยอืม
อ่าตัวนี้เป็น อ่าแบบบ้านร่วมสมัยครับ contemporary นะครับ contemporary เนี่ยก็จะมีให้เลือกหลายแบบมากนะครับ
ครับผม อืม ครับผมอืม
แบบบ้าน contemporary ก็จะเป็นที่ยอดยอดนิยมเหมือนกันนะครับประมาณนี้
อืม ไล่ไปคร่าวๆก็ได้ครับ
contemporary ได้ครับ
พี่ผมเขามีงบประมาณสักล้านห้าครับถ้าถ้าหลังสักล้านห้านี้
อ่าล้านห้า
จะเป็นแบบไหนเอ่ยถ้าสักล้านห้า
หลัง ล้าน ได้ครับผม ถ้าล้านห้าเนาะเดี๋ยวให้ดูตัวนี้ครับ
อืม เจ็ดแสนก็มีแล้วฮะ
มีครับ ตัวนี้เป็นแบบบ้านเจ็ดแสนนะครับ
อ๋อ อืม อื
เราสามารถปรับให้เป็นล้านห้าก็ได้นะครับ
ม
แต่ว่าตัวนี้
อืม
อ่า เราสามารถปรับให้เป็นล้านห้าก็ได้เช่นกันแต่ว่า
อ่าครับ อ๋อ
อ่าจำนวนพื้นที่ใช้สอยก็อาจจะลดลงเนาะ
อือฮึครับผม
เราสามารถสร้างในสไตล์ของลูกค้าได้เลย ก็คือมีงบอยู่ล้านห้าให้เราสร้าง
อืม ครับผมอ๋อมีการปรับแบบ
ให้ได้ล้านห้าก็ทำได้ใช่ครับ
อ๋อมีการปรับแบบให้ได้ด้วยอืม
ตัวนี้มันมีสี่สี่ห้องใช่ไหมอาจจะลดเหลือสามอะไรเงี้ยครับ
ใช่ อ่า ตัวนี้มีสี่ห้องอะครับ
อืมครับผม
เราสามารถปรับให้เป็นสามห้องได้สามห้องนอนสองห้องน้ำอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับผม
ตัวนี้มีสี่ห้องเราสามารถปรับได้ ราคาก็จะลดลงครับตามจำนวนตารางเมตร
อืมครับ
ลูกค้าสามารถ
อ๋อครับผม
fix ราคาให้เราได้ว่าอ่า
อืม
เราอยากได้ราคาล้านห้าอ่าเราก็สามารถสร้างให้ลูกค้าได้ตามความต้องการ
ครับผม อืมครับผม
ประมาณนี้ครับพี่
อือฮึ
นะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบบ้านร่วมสมัยก็จริงครับ
อืม
แต่ว่าเป็นแบบสองชั้นเนาะ เมื่อกี้ผมเอาแบบชั้นเดียวให้ดูแต่เป็นแบบสองชั้น
ครับผมอืมๆครับผม
ก็มีให้เลือกเยอะครับ
อืมครับผม
<laughs> ตัวนี้ก็จะเป็นสี่ห้องนอนห้าห้องน้ำนะครับ ตัวนี้อยู่ที่
อืม
ห้าล้านเก้า
ห้าล้านเก้า <coughs>
ครับห้าล้านเก้าตัวนี้ก็จะเป็นแบบ ห้าห้องนอนสองห้องน้ำครับ
อืม
อ่า
อืมโอเคครับ
พอดีผมงบน้อยครับเห็นบ้านราคาที่สูงกว่างบตัวเองแล้วนี่คอแห้งเลย
ประมาณนี้
โอเคครับ ไล่เป็นคร่าวๆไว้เลย อ่าตัวนี้ใกล้เคียงใกล้เคียงใกล้เคียง
อ่าตัวนี้เป็นบ้าน loft ครับ
อ่าฮะงั้นงั้นขอ detail ตัวนี้หน่อย
ได้เลยครับ เดี๋ยวผมส่งรายละเอียดให้
สไตล์ เดี๋ยวพี่ลองอธิบายให้ผมฟังหน่อยก็ได้ว่าตัวนี้คืออะไรยังไง
อ่าได้เลยได้เลย
อืม
ตัวนี้นะครับเป็นบ้าน loft ครับผม เป็นบ้านสไตล์
อืม
loft เนาะ
อืม
อ่า ตัวนี้ของสตรองแลนด์นะครับก็จะเป็น เอส ที แอล เอฟ หนึ่งจุดศูนย์สอง นะครับ
อืม
เป็นแบบบ้าน loft ครับ พื้นที่ใช้สอย แปดสิบแปด ตารางเมตรนะครับ พื้นที่ใช้สอยทั้งหมดเนาะ
ครับผม
อ่า เป็นขนาด สาม ห้องนอนครับ สอง ห้องน้ำครับ ขนาดที่ดินที่จะต้องมีนะครับคือ หกสิบสี่
ครับ
ตารางวานะครับ
อืมหกสิบสี่ตารางวา
ครับผม แล้วก็ต้องมีขนาดที่ดินนะครับ ความกว้างคือ สิบหก เมตรขึ้นไป
สิบหกเมตรอืมครับ
ครับผมแล้วก็ลึกอย่างน้อย สิบหก เมตรเช่นกัน
อ่าฮะครับ
ครับผม ประมาณนี้ครับ
หน้ามันต้องกว้างเท่าไหร่ครับตัวนี้
หน้ากว้าง สิบหก ครับ
สิบหกฮะอ๋อ
อ่า หน้ากว้างเท่าไหร่ หน้ากว้าง สิบสอง ครับ
สิบสองอืมอืม
หน้ากว้างของบ้านหลังนี้จะกว้างสิบสอง
ครับผม
ครับ ลึกก็ สิบสอง เช่นกัน
อืมครับผม
อันนี้ สิบสอง แนวนี้ก็ สิบสอง นี่ก็ สิบสอง ครับ
อืมครับผม โอเคอันอื่นขอดูคร่าวๆไปได้อันนี้ล้านแปดล้านแปดสไตล์โมเดิร์นเหมือนกันอ๋อ
ประมาณนี้ ใช่
โอเคอันนี้สามสามล้านอันนี้สามล้านขึ้นต้องหาผู้ร่วมทุนแล้วเนี่ย
<laughs> เออ
<laughs> อืมครับผม
อ่า ถ้าเกิดลูกค้าต้องการสร้าง
อืม
โดยกู้บริษัทเราก็
อือฮึ
อ่าดำเนินการพายื่นกู้นะครับ
อ๋อครับผม
อืม ดำเนินการช่วยพาดำเนินการยื่นกู้ครับ
อืม
ไม่ต้องกังวลใจเลย
ครับผม
เรามีทางทีมงานคอยดูแลนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบบ้านโมเดิร์นครับ แต่ว่าเป็นแบบสองชั้นเนาะ
อือฮึ ครับผม
ตัวนี้ก็มีลูกค้ากำลังจะสร้างนะครับ อยู่ที่คอนบุรีนะครับ
อืมครับ
อยู่ที่โคราชครับกำลังสร้าง
อ๋อ
นี่ครับแบบบ้านโมเดิร์นมีให้เลือกเยอะเลยครับ
อืม อืมครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นแบบไทยสไตล์ครับเป็นบ้านทรงไทยประมาณนี้ครับ
ครับผม อืม แต่บริษัทของเรานี่เป็นบริษัทที่เคลมตัวเองว่าเป็นเหมือนกับบริษัทรับก่อสร้างบ้านใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ไม่ใช่บริษัทสถาปนิก
ไม่ใช่ครับเป็นบริษัทรับสร้างบ้านเลยครับ
อ๋อโอเค ครับผม
เราก็มีทีมงานสถาปนิกแล้วก็วิศวกรนะครับ
อ๋อ อ๋อครับผมมันครบจบในที่เดียวโอเค
มืออาชีพครับ ครบเลยครับมาที่เดียวจบครับไม่ต้องไปที่ไหนเลย
โอเค
มีทั้งวิศวกรสถาปนิกคอยให้คำแนะนำตลอดครับ
โอเคครับผม
อย่างการทำงานนะครับเราก็จะทำงานกับลูกค้านะครับ
ครับ
คือลูกค้าสามารถโทรมาปรึกษาอะไรได้ตลอดเลยครับ
อืม โอเคครับ
เราก็จะมีทีมงานที่เป็นวิศวกรนะครับ
อือฮึ
ทีมงานที่เป็นฝ่ายขายสถาปนิกคอยดูแลบ้านแต่ละหลังเลย
อืม ครับผม
นั้นลูกค้าไม่ต้องกังวลใจเลยครับในเรื่องของการติดตามการทำงานหรือว่า
ครับผม อืม
ลูกค้าบางคนอาจจะแบบคิดว่าเอ้ยพี่จะต้องมานั่งเครียดกับการดูแลบ้านพี่หรือเปล่าเนี่ย
อืม อา
ไม่ต้องกังวลใจครับเพราะว่าเรามี
ครับผม
ทีมงานคอยดูแลลูกค้าแต่ละท่านโดยเฉพาะ
อืม ครับผม จะติดต่อที่บริษัทได้ยังไงเอ่ย
จะติดต่อที่บริษัทได้ไงนะครับแนะนำนะครับอ่าเรามีช่องทางการติดต่อนะครับก็คือ
ครับ ครับ ครับ
อ่า Facebook Fanpage นะครับ
อือฮึ ครับผม
ตอนนี้ขออนุญาตนะครับ
อืม
อ่าเพจเพจนะครับชื่อว่าสอ่ารับสร้างบ้านโคราชสตรองแลนด์ครับผมนี่นะครับ
โอเค
YouTube ก็เป็นสตรองแลนด์รับสร้างบ้านครับ
อ่า โอเคครับผม
ครับผมก็จะมี ไลน์ แอดครับมีเว็บไซต์นะครับมี Gmail แล้วก็มีเบอร์โทรนะครับแล้วก็มี
อืม
ไลน์
โอเค
ครับติดต่อได้ตลอดเลยครับ
โอเคครับผม
โอเคครับ
โอเคขอบคุณครับ
จริงๆหลักๆให้แนะนำนะครับไปที่
ครับผม
Facebook นะครับ
โอเค
ก็จะมีแบบบ้านให้เลือกเยอะมากนะครับ
อืม
อ่าแฟนเพจ
ครับผม
Facebook ของเรานะครับชื่อว่ารับสร้างบ้านโคราชสตรองแลนด์ครับ
โอเค
จริงๆแล้วผมก็ยังคิดไม่ตกนะครับว่าจะออกแบบเองหรือว่าจะจ้างบริษัทรับสร้างบ้านให้มันเบ็ดเสร็จไปเลย จริงๆแล้วก็จบถาปัดมาก็อยากจะใช้ความรู้ความสามารถของตัวเองมาออกแบบบ้านของตัวเองบ้าง แต่ว่ามานั่งคำนวณดูเราก็ไม่มีเวลามานั่งออกแบบซะเต็มที่กะว่าหานายทุนสะสมเงินสักก้อนหนึ่งแล้วก็จ้างบริษัทสร้างบ้านสร้างไปเลยตูมหนึ่งก็น่าจะสบายกว่าหรือเปล่า อันนี้ก็ตัดสินใจยังไม่ลงนะครับ คลิปนี้เพื่อนๆอาจจะคิดว่าโอ้มาโฆษณาหรือเปล่าเนี่ยแต่ก็ต้องบอกว่าผมไม่ได้รับเงินค่าโฆษณาจากบริษัทรับสร้างบ้านนะครับผมสนใจเป็นการส่วนตัวก็เลยเข้าไปสอบถามนะครับไม่ใช่การโฆษณาใดๆนะครับซึ่งคลิปนี้เพื่อนๆก็จะได้รู้ว่าจะตั้งงบประมาณยังไงสำหรับบ้านของตัวเองเห็นบ้านหลังเท่านี้แล้วโอ้มันราคากี่ล้านก็จะได้รู้นะครับว่าอ๋อราคาประมาณนี้นี่เองก็จะได้เตรียมเก็บเงินไว้เพื่อสร้างบ้านนั่นเองครับ
ตอนนี้ก็คือเป็น signature ของเราเลยนะครับเป็นแบบบ้านโมเดิร์นนะครับเป็นบ้านสองชั้นเนาะ
อืม ครับผม
ตัวนี้ครับสร้างกำลังจะเสร็จนะครับอยู่ที่อ่าปากช่องครับจังหวัดนครราชสีมา
อืม ครับผม ห้าล้านกว่าอืม
ลูกค้านะครับอ่าต้องการทำเป็นคล้ายๆแบบคลับเฮาส์เนาะ
<coughs> อ๋อ ครับผม
ก็คือเขาแบบอยากทำไว้เวลาแบบพักผ่อนนะครับเขาเขาก็จะมาอยู่ตรงนี้
อืม อืม ครับผม
กับเพื่อนๆนะครับ
อือฮึ ถ้าผมคงต้องตัดออกครึ่งหนึ่งมั้ง <chuckles> ห้าล้านเก้าครับ อืม
ดูได้นะครับ
ครับผม
ห้าล้านเก้า จริงๆผมมีงบที่ตั้งไว้ในใจนะครับ ก็สักประมาณล้านห้าล้านห้านี่ก็อื้อหือกระอักเลือดแล้วนะครับ อือหือแต่ยังไงก็ขอเดินดูไอ้ห้าล้านเก้าหน่อยแล้วกันเผื่อจะถูกลอตเตอรี่จะได้มีแบบนี้บ้าง